สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับผมนะครับพอครับบ่าวตั้มคือเก่าครับมื้อนี้นะครับ บ่าวตั้มตอนนี้อยู่นะครับคอกควายของพี่ซุยนะครับผมนะครับบ้านโคกสว่างนะครับ ตำบลบ้านเรา อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับเด้อนะครับมื้อนี้อายไส้เพิ่นว่านะครับมีนะครับ อ่าควายงามๆครับมาเปิดให้หลายตัวนะครับหลายโคม นะครับเดี๋ยวจะไปสอบถามข้อมูลนะครับรายละเอียดกับ อายเบิ่งนะครับว่าเพิ่นจะเปิดตัวใดแน่นะครับผมอ่ะเข้ามารับชมกันเลยครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้อยู่คอกควายงามของพี่ซุยนะครับเด้อมื้อนี้เพิ่นว่า ไอ้ไส้เพิ่นว่านะครับมีโคมแม่ลูก นะครับหลายโคมนะครับมาเปิดราคาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ อ่าพี่ซุยครับโคมแรกนี่แม่พันธุ์ได้ตั้งซื้อป่ะครับผม
บ่ทันได้มีชื่อครับ
มันยังไม่มีซื้อนะพี่เนาะนะครับผม
ครับ
นะครับไปขอแบ่งเพิ่นมาหน่อยเนาะ
ครับขอแบ่งเพิ่นมา
ครับผม ไอ้แม่พันธุ์นี่สูงแล้วแหละความสูง
สูงร้อยสามสิบสาม สามสิบสี่ครับ คือประกันร้อยสามสิบสามครับ
สาม สามสิบสามเลยเนาะ
ครับ
สามสิบสาม
ครับ
นะครับท้องไล่ๆเลย
ท้องที่สี่ครับในท้องครับ
ท้องนี่ที่ได้ท้อง
ครับ
จะเดือนแล้วเนาะ
ก็เขาเจ้าว่าห้าเดือนครับ
ห้าเดือนเนาะ
ครับ
ก็มาตรวจท้องแต่ยังเบิ่งหน่อยเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นโค้งลูกสาวหรือว่าลูกไส้ไป
ลูกไส้ครับ ลูกไส้
ลูกไส้นะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งแม่กันก่อนแล้วเข้าไปเบิ่งลูกนะครับผม ความสูงร้อยสามสิบสามนะครับท้องที่สี่ นะครับห้าเดือนนะครับ พี่น้องเบิ่งเล็บแข้งเล็บขาได้พี่น้องเด้อนะครับ นะครับแล้วก็เผายังนะครับ คนขอคนเขานะครับ โอ้เขาสวยนะครับ แต่แต่มีไหมมีเนาะ
มีหน่อยหนึงครับ
มีเนาะ
ครับ
แบบสวยนี่ เชื่องอะไรเนาะผม
เสี่ยงครับกล้วยแม่นี่
ไม่ไม่กับ เขาไกลได้อยู่นะครับตกตำเลียงนิดนึงเลยเนาะ
หูอยู่กล้วยแม่นี่ครับ
ตกตำเลียงนิดนึงอยู่ <laughs> นะครับผู้ใดไม่ย้ายอะไรเนี่ยไปคุ้นเลยนี่
อืม
นะครับเอาไปคุ้นไปยังสบายเลยนะครับ สามสิบสามทองห้าเดือนนะครับ
ครับ
ก็สิเป็นคุ้ยง่ามมันแถวบ้านเฮาไปเนาะบ่
ครับแม่นครับ
โอ้ สวยเลย ทองห้าเดือน นะครับไปซื้อเป็นเปิดให้โอ้แต่ว่าหนังหนัง เอาไปเลี้ยงไปคุณโอ้หนังหนาดี หนังหนาดี นะครับหนังหนาดีนะครับ บ่มีตำนี้ได้เนาะ
บ่มีครับบ่มี
บ่มีบ่มีนะครับ
คือประกันตำหนิครับกล้วยแม่นี่
ประกันตำนี้เลยนะครับ
ครับ
แขนหลัง เลยมีหญ้าหลายๆงามๆนี่นะครับเอาไปคุณ
อย่าขาดน้ำเลี้ยงในยังน้อยท่านละ
ขาดทำเรื่องให้เนาะนะครับผมอ่ะนะครับผู้ใด
<laughs>
เบิ่งคลิปอยู่นะครับ ร้อยสามสิบสามนี่สามสิบสี่ก็เอาไปพัฒนาต่อยอดครับใส่พอไอ้เงี้ยเอา นะครับทองพอคุ้มฝูงไป
ครับแม่นครับ
ทองพอคุ้มฝูง
พอคุ้มฝูงพอพันกับใหญ่ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่
ตัวนี้ตัวใหญ่บ่พอนะ ใหญ่อยู่เนาะเห็นตัวเห็นเห็นพ่อเพิ่นแล้วเนาะ
ครับ แม่นครับร้อยห้าสิบขึ้นอยู่ครับพอ
พ่อน่ะโอ้
ครับ
แต่ว่าก็เห็นตัวจริงมาแล้ว
ครับแม่นครับ
นะครับโอ้นะครับนี่ พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งเท่าเด้อนะครับเดี๋ยวค่อยจะถามราคา ลูกเพิ่นเดี๋ยวผมพาไปดูก่อน นี่ลูกไส้หน่อยเนาะลูกไส้จักเดือนไรนี่
ครับแม่น
พี่เซ่
ฮะ
ลูกไส้จักเดือนไรนี่
ลูกชายเพิ่นเจ็ดเดือนครับเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนเนาะ
ครับเจ็ดเดือน
นี่ครับพี่น้องนะครับลูกชายเจ็ดเดือนนะครับ
ครับ
เจ็ดเดือนนี่ครับ โอ้กินหญ้าเก่งอยู่นะครับเจ็ดเดือนนะครับ ไม่ท้องกับประมาณห้าเดือนได้เนาะประมาณห้าเดือนนะมึงสู้
ครับ แม่นครับ
นะครับ โค้มตัวผู้นะครับ แม่พันธุ์นะครับผมโคมแม่ลูกเนาะลูกตัวผู้นะครับ
ครับ
สูงร้อยสามสิบสามประกันความสูงนะครับท้องห้าเดือนนะครับประกันท้อง อ่าโคมนี้พี่ซื้อจะเปิดอะไรนะครับ
เปิดไว้ที่ เจ็ดหมื่นหกพันครับ
เจ็ดหมื่นหกพันนะครับนะ
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรอง ต่อรองในที่เก่านะครับผม
ครับ
นี่นะครับไปได้เบิ่งคลิปอยู่นะครับ สนอกสนใจนะครับแม่พันธุ์หนึ่งตัวตัวที่หนึ่งนะครับร้อยสามสิบสาม
ครับ
นะครับประกันร้อยสามสิบสามนะครับก็ลองโทรสอบถาม พี่ซื้อขอเบอร์นะครับพี่ เบอร์โทร
ศูนย์แปดสี่
ครับผม
ศูนย์สี่เจ็ด
ครับผม
เก้าเก้าห้าแปด
เก้าเก้าห้าแปดนะครับเนาะนะครับเบอร์พี่ซุยนะครับบ้านโคกสว่าง
ครับ ครับ
ตำบลบ้านเรานะครับอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีนะครับเปิดโคมแม่ลูกไว้นะครับโคมแรก